ตู้ control นะครับ TTS รุ่น 021D นะครับ มาในรูปแบบของตู้พลาสติกกันน้ำนะครับ พร้อมฝาครอบกันน้ำให้selector switch แล้วก็ไฟ pilot lamp นะครับ ภายในนะครับ จะมี thermal magnetic breaker นะครับ ตัวเนี้ยทริปนะครับทั้งในกรณีที่เป็น ไฟเกินขนาดใหญ่นะครับ หรือ magnetic trip นะครับ ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจรทริปทันทีนะครับ และ ยังมี thermal trip ในกรณีที่ overload relay ตัวนี้ fail นะครับทำงานไม่ได้ตามที่ตัวมันตั้งไว้ ตัวนี้จะเข้ามาช่วยทริปได้นะครับ นอกจากนั้นยังเป็น C characteristic ออกแบบสำหรับโหลดมอเตอร์โดยเฉพาะนะครับ จึงไม่ทริปพร่ำเพรื่อตอนมอเตอร์สตาร์ทนะครับ ที่มอเตอร์ดึงกระแสสูง ได้มีการเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวต่อมานะครับเป็น voltage protection relay นะครับ หรือบางท่านเรียกว่า phase protector นะครับ ตัวนี้ มีฟังก์ชันเยอะมากนะครับ ป้องกันไฟต่ำนะครับ อย่างเช่นท่านที่อยู่ไกลๆจะพบกับปัญหาไฟตกนะครับ เมื่อมีบ้านก่อนหน้านี้มีการใช้ไฟเป็นจำนวนมาก หรือต่อสายไฟไม่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มอเตอร์ไหม้นะครับ ตัวนี้จะป้องกันไฟตก ถ้าหากมีไฟตก ตัวนี้จะทริปนะครับ ป้องกันไฟเกินนะครับ อย่างเช่นการต่อไฟผิดนะครับ ไฟ 380 เข้ามา ตัวนี้จะไม่ยอมทำงานนะครับ แล้วก็ป้องกันแอมป์เกินนะครับ นอกจากนะครับตัวตัดกระแสที่มี 2 ตัวแล้วนะครับ ตัวแรกเลยที่ทำหน้าที่หลักคือ Overload Relay ที่ปรับแอมป์ได้นะครับ ตัวที่2นะครับ Thermal Magnetic Breaker ตัวนี้ยังสามารถสั่งให้ตัด กระแสเกินได้อีกนะครับ แล้วก็ มี delay นะครับ ตอน ที่กลับมาทำงานใหม่อีกครั้ง ดังนั้นอย่างเช่นไฟตกนะครับ เราสามารถตั้ง delay ได้สูงสุดถึง 600 วินาทีหรือ 10 นาทีนั่นเองนะครับ ช่วยให้ไม่ให้มอเตอร์หยุดทำงานหยุดทำงานนะครับ แล้วก็มีหน้าจอบอกโวลต์มีหน้าจอบอกแอมป์มีประโยชน์มากๆนะครับ ทั้งในการตั้งค่า Overload Relay แล้วก็วิเคราะห์อาการเสียต่างๆของปั๊มที่อาจจะเกิดขึ้นและคำนวณนะครับ เอาไว้โวลต์คูณแอมป์ดูอัตราการใช้ไฟต่างๆนะครับ ตัวที่3นะครับ ตัวนี้เป็น magnetic contactor ขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้ออกแบบสำหรับตัดต่อกระแสของมอเตอร์โดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้หน้าสัมผัสเงิน นะครับ arc น้อย แล้วก็ หน้าสัมผัสเงินเนี่ยทน arc นำไฟได้ดี จึงไม่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหลด มอเตอร์ขนาดไหน แล้วก็ อายุการใช้งานยาวนาน เพราะว่า arc น้อยเขม่านะครับ ไฟที่แลบออกมาเนี่ยก็จะน้อยตามไปด้วยนะครับ มีความทนทานสูงนะครับ ตัวนี้ Overload Relay นะครับ สามารถปรับกระแสได้นะครับ แค่เอาไขควงมาบิดตรงนี้นะครับ ตัวนี้ Overload Relay สามารถปรับ 23 ถึง 32 แอมป์แล้วแต่ rate ของมอเตอร์หรือการใช้งานของมอเตอร์นั้นๆ ถ้าสมมุติว่า Overload Trip นะครับ ให้เรา reset ปุ่มตรงนี้นะครับ ก็สามารถกลับมาใช้งานได้ทริปอย่างเช่นมอเตอร์ติดขัดหรือมีปัญหาต่างๆ เราไปซ่อมมอเตอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ พอซ่อมเสร็จเราก็มากด reset ตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยปกป้องมอเตอร์ให้ใช้งานได้อย่างยาวนาน ตัวนี้นะครับ terminal LN นะครับ ไฟแหล่งจ่ายก็คือเป็นไฟเข้านั่นเองนะครับ LN มอเตอร์ก็ให้ต่อมามอเตอร์นะครับ แล้วตรงนี้ก็คือลูกลอย auto ลูกลอยนะครับ ต่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่ใช่แค่ลูกลอย ต่อกับสวิตช์ Sonoff สวิตช์ตั้งเวลาต่างๆ ได้หมด เพื่อสั่งการตู้นี้ในโหมด auto นะครับ มาถึงด้านการสั่งการกันบ้างนะครับ โหมด on นะครับ คือติดแน่นอนนะครับ magnetic ยุบลงไปแล้วนะครับ โหมด auto นะครับ คือการสั่งการตาม terminal ตรงนี้ ตอนนี้ terminal ไม่ได้มีอะไรต่อนะครับ ดังนั้นจึงไม่ได้ทำงานในโหมด auto นะครับ แล้วก็ run นะครับ ติดสว่างขึ้นเมื่อมีคำสั่งนะครับ ให้ magnetic contactor ทำงานนะครับ แล้วก็ overload ก็จะติดสว่างขึ้นเมื่อมอเตอร์ดึงกระแสเกินและ overload มีการทริปนะครับ ถ้าหาก overload trip นะครับ ก็ให้ไป reset ที่ปุ่มนี้เหมือนเดิมนะครับ ตู้นี้จึงครบครันมาก ๆ ในการปกป้อง แล้วก็ในการใช้งานทั่วไปมีอรรถประโยชน์หลากหลายนะครับ ต่ออุปกรณ์ภายนอกได้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือทนทานนะครับ ด้วย magnetic contactor ขนาดใหญ่ หน้าสัมผัสเงินนะครับ และตัวตู้ที่กันน้ำตรงนี้นะครับ กันน้ำกันฝนติดตั้งกลางแจ้งได้ 100%